ครใจไม่ถึงคลิปนี้เลื่อนผ่านไปก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรีวิวพลีชีพของดิฉันเองค่ะ บอกว่าซื้อหนังสือให้ไหมถ้าเธอจะชอบอ่านแล้วไม่ตอบขนาดนี้ เพราะว่าเรารอจนโทรมใต้ตาเราดำไม่ไหวแล้วถ้าสมมติว่าไม่เชื่อนะคะ ลองดูที่สิวดิฉันได้ค่ะว่านี่คือกล้องสดจริงๆนะคะอาดไปหมดเลยค่ะทุกคนความสัมพันธ์ของเราด้วยนะคะ ก็ชัดเจนมากว่าเออเขาเขาเขาไม่ได้รักนะคะ ก็คือว่าหันมารักตัวเองได้แล้วนะคะด้วยการเออซื้อ eye cream ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ ข้างนี้นะคะคือข้างที่ใช้ที่ฉันเอ่อทาลิปแดงแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์นะคะ แต่ว่ามันไม่อยู่จริงๆค่ะทุกคนก็เลยต้องใช้ Eye Elixir นะคะนำเข้าจากยุโรปนะคะ ตัวนี้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนและแตกต่างมากเพราะว่าเขาคิดค้นมาเพื่อผิวใต้ดวงตาโดยเฉพาะค่ะทุกคนเราจะรอผู้ชายไม่ตอบแค่คืนเดียวนะคะ แต่ว่าใต้ตาเนี่ยก็ช้ำได้ง่ายมากเพราะว่าเป็นผิวที่บอบบางมากที่สุดนะคะ วิธีการใช้นะคะก็คือแต้มไปใต้ตา ห้า จุดนะคะ แล้วก็นวดวนทวนเข็มนาฬิกา น้องมาในเนื้อ Eye Elixir นะคะ ซึ่งซึมไวกว่าครีมทั่วไปนะคะ มีสารสกัดจากคาเวียร์ที่ช่วยขยายเส้นเลือดใต้ดวงตา ซึ่งเป็นสาเหตุของใต้ตาคล้ำนะคะ หลังจากใช้จะรู้สึกกระจ่างใสขึ้นนะคะ บอกเลยว่าน้องมาจากยุโรปคุณภาพหลักล้านแต่ราคาหลักร้อยทุกคนเอื้อมถึงแน่นอนค่ะ ไปตามกันค่ะ